เกมนี้จะให้ทายของ โอเค แล้วทำไมไอ้ข้าวโพดมันได้เป็นตัวฟรี อ๋อ คืออย่างนี้ฉันอัด อัดวิดีโอมาแล้ว แล้วบังเอิญว่าเกิดเหตุการณ์ขัดข้องไอ้นั่นเลยผ่าน เอ้า เฮ้ยยูโก ปะ ให้ทายว่าเค้ก ปุ๋ยต้นไม้และแท่งเหล็ก คุณคิดว่าอันไหนอยู่ในกล่อง เค้ก แตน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  มันคือปุ๋ยต้นไม้ คุณตกรอบแล้ว ตกรอบแล้วโดนอะไร หายไปตลอดกาล โอเค ตาฉันละ อืมจะกดนะว่าแท่งเหล็ก แท่งเหล็กเหรอ เค้กครับ ไอเวทโกง ตาฉันแล้วเหรอ เออ ปุ๋ยต้นไม้ ถูกครับ มึงอย่านะ มึงอย่าสลับนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เกมต่อมา ปัก ปักเค้กให้โดนแท่งเหล็ก อาชนะ ฮะ ง่ายๆ easy easy อะไรอ่ะ สามรอบครับ หลอกเล่น ไปได้เลย ไปได้เลย มาตาฉันละ เออ มันแตกละ ไม่เป็นไร เรามี สามครั้ง สามชีวิต ชีวิตสุดท้าย ไปเลยครับ ไป บอก ยอดเยี่ยม โอเค เกมต่อไป ใครสามารถทำลาย นี้ได้ก่อนที่มันจะละลาย ชนะ ไปรอครับ มาถึงแล้วผมจะต้องใช้ นี่ล่ะแตก ผ่านครับ อืมหมดแรงอีก อืม ฉันคงต้อง ฮ่าฮ่า ฉันมีเงินอยู่แหละ มือคงกระพันจริงๆ เออ อ่ะ เกมต่อไป ต่อยกัน ต่อยกันครับ ต่อยกัน ขุนคอมันน่าขุน อืมบีบคอ จับหักคอ เรียบร้อยแตก เกมต่อไป เกม ระเบิดเวลา ใครขยับโดนระเบิด ก็เหมือนกับเกมนั้นแหละ แล้วก็เหมือนกับอีกเกมนึงด้วย ใครขยับโดนระเบิด ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดผมพูดว่าหนึ่งคุณไปได้แต่ถ้าเกิดผมพูดว่าสองคุณต้องหยุด โอเค หนึ่ง สอง บักนี่ขยับ เฮ้ย ไม่ ไอ้นั่นมันก็ขยับด้วย ผมไม่สนครับ ผมไม่สน เฮ้ย เนี่ยมันโกง โกง โกง เอือ ที่ต่อไปไม่รอช้า มึงมันได้ไง เกมนี้จบแล้วล่ะครับ พวกคุณสองคนได้รับไอเทม วันนี้ได้ปืน ลูกโม่ส่วนอีกคนหนึ่ง ได้ยาพิษ ใช้ใน ครั้งหน้านะครับ เกมจบแล้ว แม่งเงินมาพอดีกูด้วย